สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอโกสุมพิสัยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ พร้อมกับบอสโจมาต้อนรับแล้วครับ พร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน สายจวดนะครับไอ้ไส้
เอา เอาเจ้าเจ้าบ่ครบเจ้าสิเป็น
โอ้ได้กินยังน้อนี่
ได้ไปเร็วๆกินน้ำกันได้บ่
อ่ะ
เฟอกินเฟอ
ไปหารถรถข่อย
ได้รับเชิญอยู่บ่
ฮะ
ได้รับเชิญอยู่บ่มื้อนี้
แทบบ่มีเกิบ
อ่า
บ่มี บ่มี
จัดเพลงให้เพิ่นได้เด้อนี่
หมดสภาพแล้ว
บอสโจจัดเพลงให้เพิ่นจัดเพลงให้เด้อนี่
บ่ต้องบ่ต้อง
ครับ เบิดแล้วบ่ทุเรียนเบิดแล้วบ่ ก็ได้ค่าบอกเขาทุเรียนไม่กินเบิดแล้วบ่
ครับพี่น้องที่อยู่ภายในบริเวณงานในตอนนี้ครับ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เวลาในตอนนี้ก็คือ สิบสองนาฬิกาครับอีก สามสิบ นาทีโดยประมาณ ช่วงนี้ นะครับใกล้จะถึงเวลา ที่ ทีมงานที่ได้ทำการแสดง
เสียที่รถนะมื้อน่ะนะเฮ้ยตัวซ่า
ตอนนี้ นะครับ
ถ้าอยู่บ้านอยู่รถฉลาดรถตัดออกไกลตัดออก
ท่านประธานที่
ไม่แห้งเลย
จะมาขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ก็คือท่านนายอำเภอโกสุมพิสัยท่านฉลองพึ่งโคกสูงนะครับพร้อมกับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงท่านอำนวยสายทอง ท่านกำนันตำบลแพงท่านธุระสิริภูธรพร้อมกับ ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์พร้อมกับท่านซอบต ตอนนี้มาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับขอบคุณ ทุกๆท่านที่
โอ้มีหอดปอกแขนเนาะมันไหนมีหอดปอกแขน
ร่วมด้วยช่วยกันใน รอบ
คนเคยไปเล่นบังไฟที่ได้เขาสลาด
นะครับกลางวันวันนี้นะครับอีกไม่กี่อึดใจรอนะครับ รูปแบบการแสดง วันนี้ก็คือ นะครับคอนเสิร์ต รวมใจช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย นะครับของพี่น้องชาวบ้านแพงหมู่ที่ สิบสี่ ตอนนี้ขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับก่อนที่ทางท่านประธานจะขึ้นกล่าวเปิดงานขออนุญาตนะครับทีมงานได้ทดสอบระบบเพื่อให้ทุกอย่างได้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ
ท่าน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 สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
อ่าหนูขอเบิกกันได้ไหมคะสอง
เรามีเวลาอยู่นะครับประมาณ สิบห้า นาทีนะครับอาจารย์นักดนตรีวันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินวันนี้จะ featuring กันทั้ง
อ้าวสวัสดีครับป้าหน่อย
ทีมงาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นะครับจากทีมงานที่ว่า
โอ้ย
มากินน้ำแข็งใสเด้อ
จะแก้วเนี้ย
เรา
แข็งใสฟรีค่ะ
ป้าลงท่านครับ
แจกแต่มือเต้าเนี่ย
ที่โน่ นะครับลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
เป็นวินเหรอ ค่ะวินแล้ว
ทางทีมงาน
ไอ้มองว่ายายหน่อยว่าไปกินน้ำแข็งใสเด้อพะนะเออเออมามามา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็
มาค่ะมามา
อากาศร้อนๆนะครับ วันนี้อยู่หลังเวที
อากาศร้อนๆค่ะ
อาจารย์สมหวังมือกีตาร์เอ้า
เอาน้ำแข็งใสให้แม่มาเลยค่ะมาเลย
มาวันนี้มาด้วย นะครับ
โต้ทางผลกับลงทะลงท่านก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ ทักทายสบายดี
ก๋วยเตี๋ยวคุณแม่สุภาพอันนั้น
ป้าก๋วยเตี๋ยวแม่สุภาพครับพี่น้อง
เอาพี่น้องครับช่วงนี้ ถือว่าเขารอ พี่น้องที่อยู่ภายในบริเวณงานเพราะว่าพี่น้องที่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้าเอาเลยเอาหลอดน้ำเด้อ
ทางนี้
อยู่
เอาหลอดน้ำเด้
ก็น้ำแข็งใส
รอบๆตอนนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน
อ
งานกำลังสิเริ่มแล้วครับ
ทางเวทีคอนเสิร์ตนะครับ
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงโดยประมาณนะครับ
เอาเลยค่ะหลอดด้วยหลอดด้วย
ช่วยแชร์ช่วย support บอกต่อๆกันไปพี่น้องมีเฟซบุ๊กมี
เที่ยงสี่สิบห้า
ติ๊กต็อกมีทางเพจหรือโซเชียลต่างๆนะครับตอนนี้ร่วมใจกัน
ค่ะ เด้อเอาเอาเอาค่ะเอาเอาแม่สาม
วันนี้เรามีการไลฟ์สดผ่านทาง
จ้ารอก่อน
นะครับทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
บ่าวผู้ไทยใจเกิน
เอาเลยครับ
ตอนนี้เนาะเดี๋ยว
ร้อยสตูดิโอ
สองแก้วสองแก้ว
นะครับทาง
สองแก้วเดี๋ยวเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
จ้าเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะให้หมอลำก่อนเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทางเพจ เพชรลำเพลิน
ให้หมอลำ
บ้าเดี๋ยว
พร้อมกับหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ก่อนเด้อค่ะเด้อ
บัดมือโคก
ยูทูบเบอร์
เออ
มากโคกโคกโคก
ยูทูบทุกช่องวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับร่วมด้วยช่วยกันถือว่าครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ต พิเศษจริงๆนะครับไม่มีอีกแล้ว และจะหาชมยากนะครับสาวน้อยเพชรลำเพลินหรือสาวน้อยเพชรแพง
โอ้ย
featuring กับสาวน้อยอ่ากับเพชรลำเพลิน
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
วันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดี
อันนี้สาวน้อยเพชรลำเพลิน
เอาเอินน้ำกันสั่นตัว
เอาจับใส่กันตัวเนาะไอ้กำลังไหม
ทีมพรีเซนเตอร์
จับใส่กันตัวมาจับใส่กันสิเป็นไหนเนาะ
เออ โอ้ยหวน
ดีแล้วล่ะได้ฟังซื้อเงี้ยวๆนะ
เชเช
ท่านมหากะเทศมางับร้อนอยู่พี่
เช
ยัง
เชหนึ่งสองสามสี่
ไอ้พ่อนเราจะบัดนี้
ทดสอบ
ไอพ่อน
อ้าว
ทดสอบ
แล้วครับ
จมมุ่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้มันรู้มันรู้มันรู้แล้ว
ระวังเชียงนอกเด้อมันฮ้อนนะ มาหา
ขอบคุณพี่ลุงนะครับ
ระวังเชียงนอกเด้อมันฮ้อนนะ
หัวหน้า
อยู่ในผมกับกลางผมเนี่ย
วงหมอลำสรสาวปากเอ ศึกษา ตั้งซึ่งจุดวัฒนศิลป์
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทางบ้านนะครับที่เดินทาง
นี่คือ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคอนเสิร์ตนะครับ ตรงนี้
คุณยายคุณป้าคุณอานะครับบ้านที่เพิ่นถือ
ถือว่า
ไฟไหม้
พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณครูบาอาจารย์
นะไทยไทยน้ำแข็งใสนี่ยั่วพี่น้องเนี่ย
โอ้สูมือนี่เขาเจ้าเฮ็ดดีแฮะเนาะ
กับลูกหลานตอบแทนบุญ
เนาะ เรียบดีเลย
จุดจานฟาดเบิ่มบ่ได้
คุณ นะครับนี่
เอา
มักเขียว
คือการ
ในเกมไหม
บ่ได้มักแดง
สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ครับขอบคุณครับ
แต่เข้ากลับมาด้วยใจของทีมงานดนตรีเครื่องเสียงเวที
ครับน้ำแข็งใส
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านวันนี้ท่านประธานในพิธีโดยท่านนายอำเภออำเภอโกสุมพิสัย
ที่กินขัดขาบร่องนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ใส่เสียง
ท่านฉลองพึ่งโคกสูงครับมีโอกาสมาเปิดงานพร้อมกับ
บ่ได้ใส่เสียงผมว่าต้องมีกินเนี่ย
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลแพงครับ ท่านอำนวยสายทองครับท่านนายกผู้มีแต่ให้และท่านกำนันบ้านแพง
เนี่ย
หน้าแห้งไข่ออกไข่ออกแห้งกิน
ท่านธุระสิริภูธรครับวันนี้ผู้นำทุกท่านท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยอบตเบอร์สุขุสุคน ทั้งสิบหกหมู่บ้านพี่น้องทั่วโลกที่เห็นเฮ้ามือนี้
ได้เอาเสื้อละสวัสดีครับไอ้
เห็นความเป็นหนึ่งอันเดียวกันของพี่น้องชาวบ้านแพงนี่คือถิ่นกำเนิดหมอลำเพลินถิ่นกำเนิดหมอลำที่เยอะที่สุดนะครับเป็นหมู่บ้านที่หมอลำหลายที่สุดและกระดังที่สุดพอจะเป็นทั้งหมดกี่คณะนะ
โอ้หน้าขาวเลยวะ ได้ขี้มีเมียบ่ ได้ขี้มีเมียบ่
ห้าคณะนะครับห้าคณะหมอลำร่วมกันอยู่นี่เป็นปรากฏการณ์ท่านเอิญมาเอิญมาซอฟต์พาวเวอร์ของหมอลำต้องยกให้บ้านแพงนะครับนำใจนำผู้นำ
โอ้ นี่กินอย่างเดียวเลยบ่เบาน้ำไผ่
นะครับวันนี้ หัวเรือใหญ่ครับพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านนมโจเพชรบ้านแพงลูกไส้หัวเจ้าหัวแหวนคุณพ่อสงกรานต์ผู้เหลือแต่ซื้อไว้ให้เฮาสืบทอดนี่คือลูกหลานนะครับมาซอยนำใจพี่น้องมี นำใจอยากร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมซอยผู้ประสบภัยถือว่าไฟใหม่ถือว่าหนักที่สุดในชีวิตแล้วนะครับวันนี้ศิลปินเยอะนะครับแม่เหล็กของ
นี่โอ้
ปิด sound
สาวเพชร
หักแพงมาแล้ว
เพลงด้าน
บ้านแพง
หักแพงมาแล้ว
ในด้วยครับปิด sound เพลงด้านในด้วย
แม่เหล็กของเพชรลำเพลินวันนี้มาครบนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนางเอกพระเอกน้อยมาหลายครับไว้หม่องอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณโลกท่านนำขอบคุณพี่น้องที่มาซอยกันโอ้น้ำแข็งใสนี้ครับพอท่านเลยนะครับอากาศมันร้อน
โอ้ก็ส่งวันเถอะวะ
อาจารย์พร้อมแล้ว check sound นะครับเพราะว่าอีกประมาณสิบห้านาทีนายอำเภอท่านจะเดินทางมาถึงแล้วเพราะว่าถ้านายอำเภอมาแล้วไม่อยากให้ตองตองแต่งๆนะนะอยากให้พร้อมนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์บังอ่าชุดไหนเอาก่อนเล่นก่อนเลยนะครับ
โอ้ส่งมวนเถอะวะคืองานบุญเนาะบรรยากาศไหม
ช่างต้องปิด sound มอนิเตอร์ด้านในด้วย ได้ยินอยู่เนาะ ให้ดูแล
เดี๋ยวพาไปยามลูกสาวครับตอนนี้หักแพงมาหอนแล้ว
บรรยากาศนี่แก่กว่ากับบุญของไฟบันแพงเหมือน ใครมีรถแห่ของไฟนี่แม่นี่บุญของไฟ
เนี่ยป้าดมานะ
พี่น้องเขาโฮมมาตุ่มกันหลายแห่นะครับ
มาแล้วลูกสาวคนเล็ก สวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่แหนบทองคำ ครับ